สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ วันนี้ก็มาส่งของให้คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวหาของเพิ่มก่อนเนาะ ซีมีบอแต่เศร้านะคะ ก็โอ้ยเพิ่งดูไลน์นะ เอฟ ซี มีงานรำเก้าโมงนะภาษาจะกลับทันอยู่บ่ เพราะว่าไปรษณีย์ก็ไม่รู้จะเปิดกี่โมงนะคะ หามะม่วง มะม่วงแก่มีอยู่บ้าง คือมีแต่มะม่วงสุกจ้ะ มีแต่มะม่วงสุก หาแก้วขมิ้นแก่ ที่บ้านมันไม่แก่นะคะ เอฟ ซี ก็เลยไม่ได้เอานะคะ เดี๋ยวไปดูทางโน้น
เป็นยัง
เขาคือบ่เห็น มาแต่เช้าไม่ค่อยมีของนะ เอฟ ซี เนาะต้องมาช่วงบ่ายๆค่ำๆนะคะ ยามมาเช้าเพิ่นบ่ทันได้ออกมาขายอยู่นะ ไม่มีเลย เลาะจนเดินสุดตลาดแล้วพี่น้องบ่มีนะคะ ซื้อข้าวต้มก่อน กะทิสองชุดอ้าวข้อยหาเลาะหาบักม่วงบ่มีเลย
รอให้ก็
บักม่วง
มะม่วงให้ค่ะ
เออบักม่วงดิบบ่มีเลย บ่มีนะคะ เอฟ ซี มีแต่หมักแตงโม บักม่วงบ่มีเลยร้านผลไม้ก็ไม่มีนะคะ นี่ค่ะร้านผลไม้ก็ไม่มีเนาะมีแต่ส้มมีแต่แตงโมนะคะมีแต่มะม่วงสุก นี่
คิดตัวเขาอยู่วะ
มะม่วงสุกนะเยอะเลยแต่ว่ามะม่วงดิบไม่มีนะคะ <laughs> เอ้ยหาบักม่วงดิบมีแต่บักม่วงสุก
มีมะม่วงดิบ
เนาะ มือบ่อยากได้พันหลายแท้เด้ ไม่มีเลยนะ เอฟ ซี เนาะอ้าวคือสีได้เนาะบาทนี้เนาะ ขายดีขายดี <laughs> พอขาดวิ่นแล้ว ขายดีนะ เอฟ ซี ขนมไข่เต่าร้านนี้เนาะภาษาซื้อประจำนะคะ โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะบักม่วงบ่มีแม่
เป็นมาสางแล้วไป สามสิบครับ
ได้แก้วแทนนะ เอฟ ซี แก้วขมิ้นบ่มี เดี๋ยวภาษาจะโค้งไปดูเอ่ออันนั่นก่อนเนาะมันมีสุกอยู่สองลูกนะคะ เดี๋ยวเราเอาออก เอาแต่หน่วยดิบส่งให้เพื่อนเนาะมันแก่นะ ไปกันนะคะมาถึงไปรษณีย์แล้ว ตอนนี้รอไปรษณีย์เปิดนะคะ ไปรษณีย์ยังบ่เปิดนะคะ ภาษาก็เตรียมของใส่ลังไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็มีอ่าฟักทองสองลูกนะคะ แล้วก็มีฟักเขียวนะคะ ฟักหอมนะสองลูกนี่ แล้วก็มะม่วงนะ เอฟ ซี โอ้ยเลาะหาแก้วขมิ้นไม่ได้นะคะ อันนี้แก้วขมิ้นก็ได้มาจากบ้านสามลูกนะ มันไม่แก่นะ เอฟ ซี เนาะ ก็เลยไม่เอานะคะ เพื่อนอยากได้แก่จัดนะคะ ที่บ้านภาษามันยังไม่เหลืองเลยเนาะ มันเพิ่งจะเข้าแกนนะคะ เอฟ ซี นะก็มีพิเศษนะคะถั่วนะคะก็มาแวะซื้อถั่วนะคะเมื่อเช้าซื้อถั่วกับมะเขือนะคะเห็นมะเขือสดๆนะคะก็อยากให้เพื่อนได้ทานนะคะนี่มะเขือสดๆมันจะหวานเนาะเก็บสดๆจากต้นเลยนะคะก็มาแวะซื้อเพิ่มนะเมื่อเช้านะตรงบ้านวังเยี่ยมนะคะก็แพ็คของนะแพ็คของรอนะคะก็มีหมักพริกน้ำเนาะอย่างละนิดละหน่อยนะคะไปรษณีย์ยังไม่เปิดนะคะภาษามาแต่เช้าเลยวันนี้เพราะว่ามีงานนะคะต้องไปทำนะคะ ก็รอให้ ไปรษณีย์เปิดเราก็จะเข้าไปส่งนะคะภาษาออกจากบ้านมาเจ็ดโมงเช้านะคะ ออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าพุ่นละพี่น้อง ไปรษณีย์ยังไม่เปิดนะก็ต้องรอก่อนนะ ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ จากเพิ่นจะเปิดสองโมงครึ่งหรือเปล่านะคะตอนนี้ยังยังไม่ถึงแปดโมงบ่ นะน่าจะประมาณสองโมงนี่แหละนะเดี๋ยวภาษาดูนาฬิกาก่อน ก็เมื่อวาน เนาะเมื่อวานของไม่ครบนะคะพอดีติด ธุระด้วยเนาะติดรำนะคะช่วงบ่ายนะก็เลยไม่ได้มาส่งนะ วันนี้ก็มาแต่เช้านะคะ มาแล้วนะคะถึงไปรษณีย์แล้วเดี๋ยวดูเวลาก่อนว่ากี่โมง ภาษายานสิไปรำบ่ทันอยู่สองโมงเนาะสองโมงหกนาทีแล้ว ก็เตรียมแพ็คของนะคะ ส่งเสร็จภาษาก็จะรีบกลับเลยเผื่อทันรำนะถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ทันก็ให้คนอื่นเขารำไปเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ <coughs> แดดออกแต่เช้าเลยนะคะเดี๋ยวจะโทรหาย่าอาชิก่อนนะคะ นะภาษาก็ยัง ไม่ได้ส่งของเลยนะคะเพราะว่าไปรษณีย์เปิดก็ดูแลภาษาคิดว่าประมาณสองโมงครึ่งนะคะ ไม่เห็นเนาะไม่เห็นเพิ่นติดนะคะว่าเปิดกี่โมงนะเพราะว่าประตูยังไม่เปิดก็เลยไม่เห็นตัวหนังสือที่เพิ่นเขียนไว้นะคะแต่ตอนนี้ภาษามาถึงแล้วนะคะ มาถึงไปรษณีย์เลยเนาะก็จะได้ส่งคิวแรกเลยนะคะ นะจะได้ทาส่งเป็นคิวแรกเลย ส่งไปรษณีย์นะคะเพราะว่า เอ่ออันนั้นเพิ่นก็ บ่ทันได้เปิดง่ายคือกันเนาะ ของเอกชนนะคะก็ยังไม่เปิดง่ายเหมือนกันนะคะพระเจ้ากำลังทำความสะอาดอยู่นะ เพิ่นทำความสะอาดเนาะ อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวไปถามเพื่อนเบิงเนาะว่าเพื่อนเปิดจากโมงนะคะ เดี๋ยวจะได้โทรบอกย่าถูกว่าภาษาจะกลับถึงบ้านก็ประมาณนั่นแหละกลับถึงบ้านก็สามโมงแล้วนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ ให้กำลังใจด้วยการดูคลิปไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มี รายได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ